เดี๋ยวจะมาทดสอบงานซ่อมกล่อง BCU ครับของคุณสมพรครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับส่งมาด้วยอาการ BCU เสียนะครับถ้าเสียแบบนี้ครับ หน้าจอจะไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ครับจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยครับ วันนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาทดสอบกัน กับรถของลูกค้าครับ ซึ่งกล่อง BCU รวนนะครับ ซ่อมไปครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่มันรวน รวนก็คือว่า ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็เลย เปลี่ยนอะไรใหม่เลยนะครับ อันนี้ของเดิมของมันนะครับ เลขจะไม่เหมือนกันนะครับเอาเลขตรงนี้ ว่าก็ได้นะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่ครับ อันนี้ของคุณสมพรครับ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด นะครับ อันนี้คุณลูกค้าถ่ายไว้แล้วนะครับก่อนส่งมา แต่ข้างในก็ซ่อมเปลี่ยนอะไรไปครับ ก็มี ไอ ซี ครับ ที่เปลี่ยนไปนะครับ มีอะไรอยู่ อาการพวกนี้นะครับ ที่หน้าจอจะขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ มันจะไม่เห็นแบตครับไม่เห็นแบตลูกใหญ่ พอรถไม่เห็นแบตลูกใหญ่ก็วิ่งไม่ได้ครับใส่เกียร์อะไรไม่ได้เหมือนไม่ได้ต่อแบต ทำงานร่วมกับ บี เอ็ม ยู นะครับ บี เอ็ม ยู เป็นการตรวจเช็ค แรงดันของแบตเตอรี่แต่ละเซลล์นะครับ แล้วก็ balance ด้วยครับ หนึ่งโมดูลนะครับจะมีอยู่หกเซลล์ข้างในนะครับ นี่นะครับจะเรียงกันอยู่หกเซลล์ เป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ มาตรฐานแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี จะใช้เจ็ดเซลล์ แต่อันนี้หนึ่งโมดูลนะครับมีอยู่หกเซลล์ ในหนึ่งถาดของแบตเตอรี่ เนต้านะครับ จะใช้อยู่ที่สิบหกโมดูลนะครับ นี่มีสองแถวนะครับแถวละแปด แปด สองก็สิบหก สิบหกคูณหกเซลล์นะครับก็อยู่ที่เก้าสิบหก ครับ ใช้แบตเตอรี่อยู่เก้าสิบหกก้อนครับ อนุกรมกันทั้งหมดเลยนะครับเป็นไฟไฮโวลต์ แรงดันปกติอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ต่อเซลล์นะครับ เวลาชาร์จก็แรงดันก็จะเพิ่มขึ้นครับ แบตเตอรี่นี้นะครับ เอ็น เอ็ม ซี นี้แรงดัน กับค่า เอส โอ ซี จะสมดุลกันครับ ก็คือถ้าแรงดันต่ำค่า เอส โอ ซี ก็จะต่ำด้วย ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับจะใช้อยู่สี่โมดูลครับเป็นโมดูลใหญ่ๆเลย ปัญหาก็คือว่าถ้า ค่า เอส โอ ซี หมดครับแรงดันอาจจะ ยังสูงอยู่นะครับ ซึ่งต้องมีกล่อง control อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อตรวจสอบแบตเตอรี่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับให้มันตัดเป็นเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวผมจะลองยกเข้าในรถนะครับแล้วก็ทดสอบดูถึงจะรู้ว่า กล่อง BCU ที่ซ่อมนี้นะครับ เสร็จใช้งานได้หรือยังครับ ครับตอนนี้ก็ เอาแบตขึ้นเสียบครับใส่แบต ก็เห็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับนี่มีเปอร์เซ็นต์แบตขึ้นนะครับ ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มีรูปแบตสีแดงขึ้นมาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลบโค้ดดูครับ บางทีมันติดโค้ด error นี่คือกล่องที่ติดกับรถคันนี้นะครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอากล่องดีไปใส่แล้วก็ทำคลิป เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้านใต้ด้วยก็ได้ครับ เดี๋ยวขอลบโค้ดครับ แล้วก็จะลองชาร์จ เอ ซี ดูครับ ครับ เดี๋ยวรอลบโค้ดนะครับกำลังกำลังสแกนนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่เกียร์ดูครับ เกียร์ถอยนะครับ ครับ เกียร์ D นะครับ เกียร์ P ครับ พอดีรถอยู่บนแท่นนะครับขับไม่ได้ครับ ก็ทดสอบว่าใส่เกียร์ได้ครับ ตอนนี้สแกนโค้ดดูแล้วนะครับก็มี error อยู่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าครับ ลองลบโค้ดดูนะครับ เริ่มนะครับ อ่าหายไปแล้วครับ ถ้าแบบนี้ขับได้แน่นอนครับ ต่อไปนะครับทดสอบชาร์จด้วยไฟ เอ ซี ครับ ตอนนี้น้ำยาหล่อเย็นยังไม่ได้ต่อนะครับ ครับมีการชาร์จปกตินะครับ เอาละลองสักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับให้รู้ครับ มาดูแบตกันครับ มุดมาได้เลย อ๋อ นี่ครับ กล่องออกมาเลย อ๋อมันไม่โฟกัสครับ นี่ก็เปิดแอร์อยู่นะครับ